ำตัวนะครับเนื่องจากว่าเป็นภารกิจที่ผมติดตามความเคลื่อนไหวในกรณีของคุณอนันต์ทองอุ่นประธานกลุ่มทิศทางใหม่นครศรีนะครับวันนี้ลองมาถอดรหัสดูนะครับว่าคิดยังไงที่คุณอนันต์ทองอุ่นนั้นมา ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยมีตำแหน่งระดับจังหวัดอยู่แล้วก็คือเป็นท้องถิ่นจังหวัดพัทลุงนะครับ หลายคนก็สงสัยหลายคนก็แปลกเหมือนกันว่า รับราชการมากว่าสามสิบปี แล้วอายุราชการเนี่ยยังคงเหลือกว่าสามปี เส้นทางสายราชการของคุณอนันต์ทองอุ่นนั้นก็ดูสวยหรูไม่ขี้เหร่นะฮะ คิดอย่างไรทำอย่างไรจึงได้เปลี่ยนใจ ลงมาเป็นไม่ไม่ใช่ลงมาเขาเรียกว่าคือมาเป็น นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าเราไปดู ตั้งแต่เล็กจนมาถึงวัยเยาว์นะฮะมาถึงวัยทำงานเนี่ย อนันต์ทองอุ่นก็เป็นคนลุ่มน้ำปากพนัง อยู่ตำบลเชียนเขาอำเภอ ตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช เรียนจบ ประถมมัธยมที่นี่ แล้วไปต่อปวชและไปต่อปวสกรุงเทพ นะครับแล้วก็ได้รับราชการแล้วเรียนต่อที่มสธ จนจบปริญญาตรีมาแล้วก็ต่อที่รามคำแหงจบปริญญาโท แล้วก็เส้นทางสายราชการของคุณนั้นก็เติบโตโดยลำดับ ไม่มีอะไรที่ติดขัดแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตอนที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็อยู่ท้องถิ่นจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับแล้วก็ไปขึ้นเป็นท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดนะครับก็ย้ายมาเป็นท้องถิ่นจังหวัดพัทลุง แต่ก่อนหน้าเนี่ยครับน่าสนใจมาก เข้ารับราชการในตำแหน่งที่เรานักปกครองก็ทำงานกับชุมชนทำงานกับท้อง ที่ท้องถิ่นมาตลอด จนมาเป็นปลัดอำเภอที่ดูแลตำบลก็ท้องถิ่นท้องที่อีกแล้ว พอมาเป็นปลัดอำเภอ ก็ทำงานท้องถิ่นท้องที่ พอมาเป็น ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาก็ทำงานกับท้องถิ่นท้องที่ พอมาเป็นท้องถิ่นจังหวัดก็ทำงานกับท้องถิ่นท้องที่ ผมเคยถามคุณอนันต์มา นานแล้ว ว่าคิดอย่างไรที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช คำหนึ่งที่ผมชอบและก็จำไม่ลืม คุณอนันต์ทองอุ่นบอกว่า เมื่อผมมีโอกาส จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยผมพร้อม แล้วผมถามว่าทำไม ไม่มารับใช้คนนครเนี่ยในฐานะที่เป็นข้าราชการ คุณอนันต์ทองอุ่นบอกว่าการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครศรีธรรมราชเนี่ย มันทำงานได้มากกว่า แล้วเขาบอกว่างานพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย เป็นงานที่ถนัดมากๆลูกผู้ชายที่หัวใจเข้มแข็งแบบนี้ แล้วพูดสั้นๆแบบนี้ทำให้ผมสนใจ เลยต้องมาถอดรหัส ให้ลึกไปกว่านี้ว่า วันนี้สิ่งที่คุณอนันต์หวังกับนครศรีธรรมราชคือหวังอะไร ก็แปลความง่ายๆคุณอนันต์เล่าให้ฟังว่า นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดใหญ่ นะฮะ ยี่สิบสามอำเภอ มีทั้งอบจอบตและเทศบาล ประชากรหนึ่งล้านห้าแสนกว่าคน ทรัพยากรธรรมชาติมากมายทั้งเรื่องของเขาป่านาเล เพราะฉะนั้น เล่าให้ฟังต่อว่า เมื่อตัวเองอยู่กับท้องถิ่นมานานแล้วก็คลุกคลีกับทางนักการเมืองท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น เสนองบประมาณวางแผนงานให้ไป แล้วทำไมสิ่งที่เราคาดหวังมันทำไม่ได้ ผมเลยแทงใจดำนิดเดียวว่า ทำไมทำไม่ได้ ทั้งส่วนของ ผมจะไม่ไปแตะส่วนของภูมิภาคแต่จะพูดถึงเรื่องของ งานท้องถิ่นตั้งแต่ระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบล และอบต.งบประมาณมีทุกปีมากน้อยก็ว่ากันไปตามสัดส่วนแต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นๆแล้วทำไมทำไม่ได้ ก็ไม่ได้แปลความว่าคุณอนันต์ทองอุ่นประธานกลุ่ม ทิศทางใหม่นครศรีจะทำได้ทุกเรื่อง แต่นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาหวังเนี่ย มันแปลว่าอะไรแปลว่าเขาอยากที่จะมาพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเขามีโอกาส เพราะการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งที่จะถึงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้จับตามอง นะฮะตอนนี้ว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะจะลงรับสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจำนวนกี่ท่าน แต่ตอนนี้ที่ประกาศตัวอย่างชัดเจน เดินหาเสียงอย่างเข้มข้น พบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องและพบหาในกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไปจัดตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วเดินมาไม่ใช่เวลาน้อยๆนะครับท่านเดินมาเป็นเวลานานพอสมควร ในขณะที่ว่าที่ผู้สมัครท่านอื่นซึ่งยังไม่ประกาศชื่อออกมาเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่ามีใครกี่คน แต่ที่เห็นว่าชัดเจนตอนนี้ก็คือคุณอนันต์ทองอุ่น ประธานกลุ่มทิศทางใหม่นครศรี เห็นได้จากไหนครับเห็นได้จากป้าย คัดเอาท์ขนาดใหญ่ เห็นได้จาก ไปพบไปเจอในชุมชนที่ต่างๆเราจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนที่ตั้งใจทำงานการเมืองระดับอบจเนี่ยมีความตั้งใจถึงขนาดนี้ ถามว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชหวังจากคุณอนันต์เนี่ยเขาหวังอะไร ก็แปลความว่าสิ่งที่คุณอนันต์ให้มาเนี่ยตรงกับความต้องการเขาหรือเปล่า วันนี้คุณอนันต์ทองอุ่นพูดถึงเรื่องของภาคการเกษตร เราส่งเสริมสนับสนุนภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเดินต่อยาก เราไม่สนับสนุนเรื่องน้ำ สมมุติว่าเกษตรกร ปลูกผลไม้ปลูกผักถ้าไม่มีน้ำมันเดินต่อไม่ได้ เอาเมื่อได้ผลผลิตมาแล้วสุดท้ายอยู่ที่ไหนปัญหาก็คืออยู่ที่เรื่องของราคาผลผลิตที่ออกสู่ตลาด ผมถามว่าขณะนี้เนี่ยมังคุดเริ่มต้นที่เท่าไหร่ร้อยกว่าบาทตกมาหกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สิบห้าบาทบางทีขยับไปยี่สิบบ้างเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ผลผลิตออกมาดี ราคาไม่ดี เกษตรกรก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นคือความหวังอันหนึ่งที่คุณอนันต์ทองพูดถึงก็คือว่าต้องแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรให้ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉพาะมังคุดอย่างเดียวนะครับแล้วเราเป็นตลาดเองได้ อบจหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยสามารถจะทำตลาดเองได้ ทั้งภายในและต่างประเทศ นี่อันหนึ่ง อันที่สองเรื่องของการจัดระบบน้ำ ที่ทำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมอยากเห็น นะอยากเห็นเพราะว่าถ้าเรามีรวมกลุ่มกันแล้วเป็น farmer หรือว่าเป็นแปลงใหญ่แปลงรวมอย่างเงี้ย เวลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาจะไปช่วยก็ช่วยได้เป็นกลุ่มเนี่ยมันมันดีกว่าที่เป็นรายย่อย อันต่อมาก็คือเรื่องของ กีฬาเห็นไหมฮะ พูดขึ้นมาโดยที่ผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน คุณอนันต์ทองบอกว่าคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราส่งเสริมเด็กเยาวชนของเราเนี่ย ผ่านได้หลายช่องทาง แต่ช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจคือช่องทางของกีฬา เพราะว่าการเล่นกีฬาคือการออกกำลังกายการออกกำลังกายคือการสร้างภูมิต้านทาน แทนที่จะไปมั่วสุมกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยก็มาเล่นกีฬา แล้วถามว่าคุณจะทำยังไงคุณนั้น บอกว่าจะเสนอ ให้มีสนามฟุตซอลเนี่ยหนึ่งตำบลหนึ่งสนามสนามฟุตซอล ไอ้นี้คือไม่ได้ขายฝันนะฮะแต่ถ้าคุณอนันต์ทองทำไม่ได้เนี่ยอันนี้ค่อยว่าทีหลัง และผมเชื่อว่าคนที่มีความตั้งใจ นะฮะเราโชคดี ที่ได้พูดคุยกับคุณอนันต์และคุณอนันต์ก็ตั้งใจจริงๆในการที่จะเดินหน้าว่าด้วยเรื่องการเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดิการต่างๆมากมายวันนี้โรงเรียนอยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยหลายโรง นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปมองว่าโรงไหนดีไม่ดีแต่ เราสามารถที่จะเอาโรงเรียนที่สังกัดในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยยกระดับขึ้นได้ นะครับเรายังทำให้ดีกว่านี้ได้ เหตุทำไมที่ผมไปถอดรหัสอันนี้มาเพราะผมมีความเชื่อว่า คนที่มีประสบการณ์งานท้องถิ่นงานท้องที่ อย่างคุณอนันต์ทองอุ่นเนี่ยนะครับหาได้ยากมากๆนะครับอันนี้ใครฟังก็อย่าไปน้อยใจว่าเออทำไมประพันธ์พูดแบบนี้ ทำงานท้องถิ่นมาสามสิบกว่าปี นะครับ ดูแลท้องถิ่นทั้งแผนพัฒนาการส่งเสริม ดูแลเรื่องของงบประมาณ วันนี้ท้องถิ่นในจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งอบจผมเชื่อว่าไม่มีนายกคนไหนในนครศรีธรรมราชที่ไม่รู้จักอนันต์ทองอุ่น ครับเพราะว่าตอนที่คุณอนันต์ทองอุ่นอยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่ท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยก็ได้ทำเรื่องแบบนี้ ให้ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะครับไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยได้มีงบประมาณเข้าไป เสนอแผนพัฒนาเข้าไป สุดท้าย พอมาทำเองนี่ผมเชื่อว่าคนคนนี้ มีตารอบทิศทางแล้ว แล้วก็มีพี่มีน้องมีเพื่อนในคณะทำงานเนี่ยจะช่วยกัน ผมมาเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะเห็นว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย จะต้องมีหลักคิดจะต้องมีวิธีคิดจะต้องมีแนวทางจะต้องมีกำลังจะต้องมีสมอง จะต้องมีการมีส่วนร่วมเป็นหลัก คือองค์กรปกครองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลหรือว่าอบตเนี่ย ทำงานคนเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือฝากไว้ด้วยว่าคือเรื่องของการ บูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วนเนี่ยต้องทำไม่ได้ แล้วการจับไม้จับมือ ถึงขนาด เอ็ม โอ ยู กับท้องถิ่นทั้งหมดในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ทำได้ตั้งแต่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลอบต อบจสามารถนั่งหัวโต๊ะได้ แล้วกำหนดทิศทางในการพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยให้ไปในเส้นทางเดียวกัน โดยเอาโซนนิ่งเนี่ยมาเป็นมาเป็นต้นแบบ ยกตัวอย่างว่าโซนนิ่งเราแบ่งไว้กี่โซนมีโซนทะเลโซนภูเขาโซนเมืองก็แบ่งเป็นโซนกันจะห้าโซนหกโซนจะเป็นสี่โซนก็แล้วแต่เนี่ย อบจเนี่ยนะครับ เป็นร่มใหญ่ พอเป็นร่มใหญ่เนี่ย มันก็กางให้ท้องถิ่นอื่นไปได้ด้วย ถามงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมันมีไม่มากพอสำหรับ จังหวัดนครแต่ละท้องถิ่นแต่ถ้าหากว่าคุณอนันต์ทองอุ่นเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วนั่งหัวโต๊ะ ทำข้อตกลงแผนพัฒนาด้วยกัน งบกลางเราก็สามารถหามาได้ เราคนนครศรีธรรมราชอยากเห็นท้องถิ่นที่ไม่แปลกแยก อยากเห็นท้องถิ่นที่รวมตัวกันเป็นหนึ่งอยากเห็นท้องถิ่นที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำอยากเห็นท้องถิ่นที่ช่วยแก้ปัญหาอยากเห็นท้องถิ่นที่ช่วยพัฒนา ถ้าสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย คนนครศรีธรรมราชก็ไม่ต้องไปนั่งบ่นว่าเออเราเป็นจังหวัดใหญ่ ยี่สิบสามอำเภอผู้ผู้ว่ามาผู้ว่าไปหัวหน้าส่วนมาหัวหน้าส่วนไป นะฮะสุดท้ายเนี่ยเอาคนนครนี่แหละที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นอบจอบตเทศบาลเนี่ยเอาคนเหล่านี้ มารวมตัวกัน และมาทำข้อตกลงกันว่าเราจะกำหนดทิศทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยทำอย่างไร ผมในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็อยากฝากความหวังไว้กับคุณนันท์ทองอุ่น ในโอกาสที่จะรับตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าเราไม่คิดแบบนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ถ้าเราแปลกแยกกันอยู่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นทำลายล้างซึ่งกันและกันใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยมันจบมันทำอะไรไม่ได้ คือที่ผ่านมาที่บ้านเมืองมันพังเพราะอะไรฮะพังเพราะเราไม่ร่วมรักสามัคคีกันมันพังเพราะเราไม่กลมเกลียวกันมันพังเพราะเราต่างคนต่างอยู่เที่ยวนี้ขอฝาก ให้คุณนันท์ทองอุ่นนะครับเป็นกำลังหลักในการพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราช จะนั่งหัวโต๊ะกลางโต๊ะหรือนั่งที่ไหนผมก็หาทราบได้ไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นก็คือวันนี้ศักยภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีมากมาย พูดง่ายๆป่าเขานาเลว่าทำสุดยอดอยู่แล้วเรามีองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชนะครับกำลังจะขึ้นสู่มรดกโลกสถานที่ท่องเที่ยว มีชายทะเลที่ยาวมีน้ำตกที่สวยงามนะครับสิ่งเหล่านี้ ฝากท้องถิ่นทั้งหลายนะครับได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันนำเสนอโดยให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย ช่วยนั่งหัวโต๊ะให้หน่อย แล้วผมในฐานะที่เป็นเพื่อบ้านเพื่อเมืองก็พร้อมยินดีที่จะเป็นผู้ประสานงาน ให้สิ่งเหล่านี้เดินไปได้ วันนี้ถอดรหัสนันท์ทองอุ่นประธานกลุ่ม ทิศทางใหม่นครศรีฝากเอาไว้อย่างนี้และโอกาสหน้าถ้ามีเวลาผมจะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังอีกรอบหนึ่งวันนี้ขอบ